ที่มาเจอผมเนี่ย เอาผู้ช่วย เอาสามคนนี้ผู้ช่วยแล้วอย่าพูดช้านะ เดี๋ยวถูกปรับนะ ได้อะไร เอาเร็วๆ
วันนี้ที่มา
เอาน้องใหม่ให้ไร้บริสุทธิ์ก่อนนะ
หาอาจารย์ก็เพื่อ ตอนที่ฟังอยู่ในคลิปแล้วเจ้าค่ะมันมีความตื่นรู้แล้วมันแบบ มันมีพลังอ่ะ มันมีพลังที่จะอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปอ่ะ แล้วอยู่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น แล้วรู้ว่าการเกิดครั้งนี้ขอเป็นครั้งสุดท้าย
ฟินว่ะ ฟินมากเลย ฟินจริงๆฟินจริงฟินฟินฟิน
เอาครั้งสุดท้ายแล้วว่า
ฟินมาก
แล้วไม่เกิดอีกแล้ว แต่ชีวิตที่เหลืออยู่จะทำยังไงเพื่อผู้อื่นให้มันมีประโยชน์ต่อโลกใบนี้
โอ้ โอ้
เพราะที่สิ่งที่ต้องการเอาไปด้วยคืออริยทรัพย์
โอ้ เห็นไหม
ไม่ใช่โภคทรัพย์
โอ้ แต่ว่าตอนเราอยู่นี่ต้องมีไว้บ้าง
แล้วท่านอาจารย์เป็นตัวอย่างที่ดีมากที่แบบเห็นแล้วแบบต้องคนนี้ยังไงก็ต้องไปเจอท่านอาจารย์ให้ได้
ขอบใจมาก
แล้ววันนี้ก็สมปรารถนาแล้วก็ขอบคุณที่อาจารย์ ได้นำวิชานี้มาเผยแผ่ ก็เชื่อว่าสัตว์ผู้มีธุลีในดวงตาเล็กน้อยยังพอมีอยู่ เขาคงไม่ได้เสียโอกาสในการเจอท่านอาจารย์
สาธุสาธุ เป็นภาษาบางภาษาพูด